ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับทริคการไปดักตรงสะพานยังไงให้เนียนกริบแล้วก็ได้ค่าแบบชิวๆนะครับผมใครที่มารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขอฝาก กด sub นะครับผมไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับกด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสอนทริคต่างๆหรืออะไรใหม่ๆให้คุณได้รับชมนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม เอาแล้วนะครับผมก็มาดูทริคที่ผมจะสอนกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมให้ทุกคนนะครับไปหารถที่เป็น buggy คันนี้นะครับผม ซึ่งหามาทำอะไรก็ติดตามชมกันต่อได้เลยนะครับผมก็ให้ทุกคนนะฮะขี่รถนะครับผมไปที่สะพานที่เราจะทำการดักซุ่มนะครับ ให้ทุกคนสังเกตข้างหน้านะครับตรงที่เป็น เนินให้เราโดดนะครับให้เราทำยังไงก็ได้ให้รถเราคว่ำนะฮะปั๊บ ยังไม่คว่ำนะครับ เพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก่อนอื่นก็ให้เราขี่แล้วก็ให้รถเราคว่ำก่อนนะฮะเมื่อกี้ผมมาทดลองก็ยิงตายไปหลายศพนะครับผมมาดัก แต่ก็มีแต่บอทนะฮะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็รถของเราก็ได้คว่ำเรียบร้อยนะครับทำไมถึงต้องให้มันคว่ำนะครับมาดูกันนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปในรถนะครับเข้ารถนะครับห้ามขับนะครับเพราะว่าถ้าขับมันจะยิงไม่ได้นะครับก็เข้าไปเลยปั๊บเห็นไหมครับ เขาก็ถ้าไม่สังเกตเขาก็จะไม่รู้นะครับว่าเราอยู่ใต้รถนะครับแล้วเราก็ถือปืนออกมาปั๊บมันจะส่องได้เห็นไหมครับ นี่ถ้าศัตรูวิ่งมา เราก็สามารถที่จะยิงได้เลยนะครับผมนี่ผมก็ยิงไปประมาณ8คิวนะครับซึ่งมีแต่บอทนะเพราะว่าผมมาทำในเซิร์ฟที่แบบไม่มีคน ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ผม rank ต่ำนะครับเพราะว่าถ้าไปทำใน rank สูงๆมันจะทำไม่ได้นะครับมันจะโดนยิงก่อนนี่ครับผมเห็นไหมฮะ นี่ มันจะเนียนๆนะครับมันก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเราจะมาอยู่ตรงรถนี้นะครับ ก็ทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือหา buggy พอหา buggy แล้วก็ขับมาขึ้นเนินตรงนี้นะครับแล้วก็ให้รถคว่ำนะครับพอรถคว่ำก็ เข้าไปในรถนะครับเข้าที่คนซ้อนนะครับเพราะถ้าที่คนเข้าที่คนขับมันจะไม่สามารถที่จะถือปืนได้นะครับก็ให้เข้าไปที่คนซ้อนนะฮะ นี่ครับผมแค่นี้เราก็สามารถยิง คนที่จะข้ามสะพาน เรียบได้เป็นแบบ เนียนๆเลยนะครับผมนี่ยิงไปอย่างนี้ ไอ้ที่ขี่เรือก็ยิงได้นะครับเพราะว่ามันเห็นทะลุอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากคนที่มารับชมไม่กดไลค์ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่กด sub เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆที่ผมจะสอนนะครับ เพราะว่ายังมีอีกเทคนิคหนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไม่ใช่เทคนิคเดียวนะครับ อีกหลายเทคนิคเลยผมพูดผิดนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม
5, 4, 3, 2, 1. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein.